ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติจัดภัยครับ วันนี้ลงมาพื้นที่ที่ดินสวยๆครับ ที่ดินสวยๆ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะเป็นที่ดินถมแล้ว ลาดกระบังนะครับ กิ่งแก้วนะครับ เข้าได้สองทางครับ ถมแล้วครับ1ไร่1งาน57ตารางวาขายไม่แพงครับ มีถนนเข้าที่ 8 เมตร ด้านหน้าและด้านหลังเข้าออกทางฝั่งลาดกระบังก็ได้ ฝั่งกิ่งแก้วก็ได้ครับ ไม่แพงครับ ขายถูก 0986474222 โทรหาผมได้เลยครับ
แล้วมันกำลังงามไง
ใช่ ที่แปลง 557 ตารางวานะครับ ซอยนี้ครับฝั่งถนนลาดกระบังครับ เข้าซอยนี้เลยครับ อีสานเดิมครับ 0986474222 ทะลุเกาะลันตาได้เลยครับ